กราบสวัสดีท่านผู้ชมและพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผม money PS เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการถอนเงินในของตัวแอป EZGame นะที่ทุกคนบอกว่ามันถอนแล้วไม่ได้รับเงินนะ หรือว่าในของตัวแอป EZGame นี่มันไม่จ่ายเงินนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทำการถอนแล้วก็ทำการยืนยันเลยนะ เนื่องจากว่าผมได้ทำการรีวิวในของตัวแอปนี้ไปนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาทำการถอนให้ทุกคนดูว่ามันยังจ่ายกันอยู่ไหม หรือว่ามันไม่ได้จ่ายเงินจริงๆอ่ะหลายๆคนเขาก็เขาก็ได้รีวิวเอาไว้หมดแล้วแหละ แต่ว่าอันนี้ผมจะลองมาทำการถอนให้ทุกคนดูว่าได้เงินจริงหรือเปล่านะครับ อย่างแรกเลยนะก็กูถอนกันเลยนะครับอ่ะอันนี้กันก่อนนะ ถอนใช้เหรียญที่ สี่หมื่นเก้าพัน เหรียญทำการถอนก่อนนะครับ ก็ทำการกดส่งเข้าไป อันนี้ต้องให้ทุกคนดูก่อนนะว่าผมถอนแล้วผมได้รับเงินไหมนะ อ่าพอทำการกดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็คือจะเป็นช่องในการใส่ในของเบอร์โทร True Money Wallet นะฮะช่องนี้ และอันนี้ก็จะเป็นของชื่อ True Money Wallet ของเรานะฮะ ก็ทำการใส่เข้าไปนะจำนวนเงินที่เราถอนก็คือ ห้าสิบ แล้วก็ใช้เหรียญอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน เหรียญนะครับในการถอน เขาบอกว่าถ้าเราถอนต้องรอประมาณ หนึ่งถึงสาม วันนะครับ เดี๋ยวเราทำการถอนกันเลย เดี๋ยวขออนุญาตใส่ข้อมูลแป๊บหนึ่งนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับก็ทำการกดส่งเข้าไปได้เลยนะเขาบอกว่าหลังทำการถอนนะครับเสร็จสิ้นภายใน หนึ่งถึงสาม วันนะก็อดใจรอก็แค่ทำการกดยืนยันเลยนะครับ พอเราทำการกดยืนยันแล้วใช่ไหมครับเหรียญของเราก็จะหายไปเนาะหายไปนะครับอ่ะหายไปแล้วนะเหลือประมาณ สองพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญนะเราก็มาดูตรงที่ประวัติตรงนี้นะครับ ประวัตินะฮะให้เรามาดูได้เลย ก็จะเห็นไหมประวัติรายได้นะครับ เห็นไหมเราก็ทำการถอนแล้วนะครับ ผมก็ได้ลองถอนแล้วแหละนะครับ ถอนแล้วก็ล้มเหลวล้มเหลวมาเรื่อยๆนะไม่ได้รับเงินนะส่งประวัติการแรกก็อยู่ตรงนี้นะ สถานะก็คือส่งการถอนสำเร็จแล้วอยู่ระหว่างดำเนินการตรวจสอบนะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะรอแป๊บหนึ่งไม่นานหรอกนะ ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บเดียวจริงๆนะฮะ ประมาณสักหนึ่งนาทีเนาะ ก็รอไปก่อนนะสถานะการถอนเป็นไงบ้างครับอ่ะเห็นไหมมันก็จะขึ้นว่าการถอนเงินล้นเหลวนะครับ ก็คือนี่ครับเงินหรือว่าเหรียญของเราก็จะยังกลับมาอยู่นะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะ เห็นไหมสถานะนะครับก็ขึ้นมาแล้วเห็นปะถอนเงินล้มเหลวนะครับ เห็นไหมก็คือผมถอนวันที่สี่เดือนอ่าเดือนสี่นะวันที่ยี่สิบเก้านะครับปีสองพันยี่สิบสามนะฮะเวลาบ่ายสามเนาะสิบห้านาทีนะก็ถือว่าถอนเงินไม่ได้ส่วนประวัติการแลกเห็นไหมมันก็จะขึ้นตรงที่สีแดงตรงนี้ แสดงว่าในของตัวอันนี้มันไม่จ่ายเงินอ่ะเพราะงั้นเดี๋ยวเรามาลองถอนที่ใช้เหรียญจำนวน ห้าหมื่น เหรียญละกัน ลองดูนะครับจำนวนห้าสิบบาทนะครับ True Money Wallet นะก็กดเข้าไปแล้วก็กดส่งเข้าไปนะครับทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะฮะ อ่ะในของการถอนห้าสิบบาทใช้เหรียญ ห้าหมื่น นะครับก็ยังใส่เหมือนเดิมเลยนะครับเบอร์โทรแล้วก็ชื่อเนาะเดี๋ยวขออนุญาตใส่สักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการถอนนะครับ พอถอนเสร็จแล้วนะครับสถานะหรือว่าเหรียญของเราก็เหลืออยู่ประมาณ หนึ่งพัน นะฮะ แล้วก็มาตรงที่ประวัติการถอนนะครับ มันก็ยังขึ้นเหมือนเดิมนะฮะ เห็นไหมเราก็ดูนะถอนอ่าตามนี้แล้วก็ประวัติการแรกเห็นปะห้าสิบนะครับ ก็คือสถานะก็คือถอนเงินไม่ได้นะครับล้มเหลวแล้วเห็นปะไวมากนะ อันนี้ไวมากนะครับ ถือว่าเอ่อมันไม่จ่ายเงินจริงๆนะครับในของตัวแอป EZGame นี้ก็เหรียญของเราก็คืนกลับมาละ แนะนำเลยนะครับว่าให้เราทำการลบทิ้งได้เลย ไม่จำเป็นต้องทำแล้ว มันไม่จ่ายเงินนะมันหลอกลวงนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปที่ผมทำก่อนหน้านี้รีวิวไป อันนี้ต้องขออภัยขอโทษทุกคนด้วยละกันนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการ ลบข้อมูลล้างข้อมูลต่างๆ แล้วก็ทำการถอนเงินกันได้เลยนะไม่ใช่ถอนแอปพลิเคชันทิ้งได้เลยนะครับ ถอนแอปเลยนะครับ อ่ะเข้าไปตรงที่แอปพลิเคชันเลยนะครับ ในของอ่ามือถือของเราเลยนะครับ ระบบตั้งค่าเลยนะครับ แล้วก็ไปหาตัวแอปที่เราทำการติดตั้งมาหาเงินในของตัวแอปนี้เนาะ ก็ทำการถอนติดตั้งได้เลยนะครับ ไปหาตัวแอปก่อนนะครับ โอเค ก็อยู่ตรงนี้นะครับอ่า EZGame ทำเงินออนไลน์นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ก็ให้เราทำการกดเข้ามาและ ง่ายๆครับ เหมือนเดิมล้างข้อมูลนะครับอ่าล้างแคปล้างข้อมูลล้างทุกอย่างให้เสร็จเลยนะครับ ก่อนที่เราจะทำการถอนนะครับ เสร็จแล้วก็ถอนการติดตั้งได้เลยนะครับ แค่นี้เองนะฮะ นี่เลยถอนแค่นี้ครับ เสร็จแล้วนะฮะอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับในของตัวแอปนี้ก็ไม่แนะนำให้ทุกคนทำการหาเงินฟรีจากตัวแอปนี้แล้วนะ เนื่องจากว่ามันไม่จ่ายเงินนะครับ เราก็ทำการถอนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้ามีแอปอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ละกันนะครับ แอปแอปเก่าเราก็ยังอัปเดตเรื่อยๆนะครับเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ไว้รอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก Money Page ด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม